แล้วผันเนา สองสีเนาะ จริงสวยจริงๆสวยจังๆ เรื่องแสงไปเลยจ้า ว่าหยังหมดแล้วก็น่าจะเอาเขามาเนาะบัดที่นี่ก็สิได้หอบออกไปได้บัด สวย นี่ บาท สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพาดาม MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องเขาป่าอีกแล้วมาเก็บเห็ดดำเห็ดหนังไก่เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าฟินฟินมวนมวนเห็ดหลายหลายเยอะจนงงค่ะวะพ่อแม่พี่น้องจ้ามาลุยกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสนุกสนานนำ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้าเด้อทั้งแฟนเพจทั้งอันแฟน YouTube เด้อจ้าเด้อ จ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมคะ สวยๆเลย เห็ดหนังไก่แต่เห็ดหนังไก่มันเฒ่าแล้วเด้อเห็นบ่พุ่นน่ะเฒ่าเฒ่าแล้ว มันก็สิเอาแต่เห็ดที่ เพิ่นงามๆนี่ล่ะพาเก็บ พาเก็บเห็ดสวยๆ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องซาบลาบอยู่เห็นบ่จ้ะ สวยมากเลยแต่หมองนี่ตั้งกล้องบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ ตั้งกล้องบ่ได้เก็บไปจั่งซี้เอาเนาะ สวย ปาดพุ่นน่ะงามคัก หม้องใดที่ตั้งกล้องได้มันก็ดีอยู่แหล้ว ลางหม้องมันตั้งกล้องบ่ได้มันลำบากอยู่พี่น้อง ถุงมาแยกใส่เพราะว่ามันมีเห็ดหนังไก่กับเห็ดดำบ่อยากให้เพิ่นเปื้อนปนกันเนาะ เห็นไหม คืองามคักแท้ สาบลาบอยู่ เป็นเก็บไว้จั่งซี้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวแพทสิไปตัดขาเอาทีหลังดอก สวย สวยจริง ลาวเอาก่อนเด้อ พี่น้อง โอ้ หลายหลายเห็ดน่ะหลายอยู่ พี่มาเก็บทางพี่นำเด้อ เห็นบ่ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ อืมงามขนาดเลย อืมเบิ่งพี่น้องหลายบ่ <laughs> ดำอัน แบบว่าดอกกำลังเหลืองๆเลย สีสวยเนาะ เห็ดดำขาเหลืองจ้ะ มันอ่อนมันหน่อย <laughs> เล่มเก็บเอา หน่อยแน่ใหญ่แน่ ปนกันไปเนาะ ลมว่อยๆดีค่ะ อ้ายนั่นนั่นนั่นหมู่เจ้า เป็นจั่งใด <laughs> วินหัวบ่ นี่ล่ะ อยากให้ตั้งกล้องหลาย <laughs> ตั้งบ่ตั้งก็เป็นคือเก่าหั่นล่ะเนาะ <laughs> อยากหัว เห็ดหนังไก่ต่อ ดอกมันเทาเด้อจ้ะเด้อ บ่เอาเด้อ อ๋อ ดอกมันก็เน่า เน่า เน่า ทางนี้ก็หลุดเฟรม อืม คุณนะ หลายคักคุณนะ เห็ดดำกำลังตะเมาะตะแมะขึ้นเห็นบ่จ้ะ เห็ดเยอะจริงๆค่ะ เจ้าหมู่เจ้าเบิ่งเห็ดความหลายของเห็ด แต่ว่ามันดอกบ่งามจ้ะเด้อ ดอกบ่ค่อยงามจ้ะ ขาวจากผากอยู่ ดอกบางบางตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นชนิดที่บางบาง โอ้ยท้องอืดเด้อพี่น้องเด้อ มีพ่อแม่พี่น้องแนะนำว่าให้แพทกินหยังก็แพทลืมแล้ว เจ้าบอกมาข้อยก็ลืมแล้ว อืมนี่อีกพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดจะสวยเลย ตั้งกล้อง โอ้โอ้นั่น ตั้งกล้องดีๆงามๆก่อนเออ นี่ละพอแล้ว พี่น้องสิวินหัวเก็บได้แล้ว สวยหรือเปล่าเนี่ย เบิ่งทรงคือบ่งามคักแต่ คันหัวอัน นึงก็อีหยังไตเนี่ยลางเทื่อเห็บมันเข้าไปในหัวได้พี่น้อง แล้วมันก็ไต แต่ว่ามันบ่อยู่ดอกเดี๋ยวมันก็สิแอบอยู่ในหัวเฮาแล้วมันก็สิออกมากัดเฮามันบ่กัดหัวเดี๋ยวมันสิมากัด กัดเนื้อเฮา อื้อหือ สวยบ่นี่สวยอยู่ แน่มึงคือบ่งามแต่ว่างามงาม แต่ว่าต้นนั้นบ่งามบ่เอาเด้อ เอานะจ๊ะ เอาสวยๆ เอาดอกงามๆ โอ้ยงามขนาดเนาะ แดดดีไปตะนาย อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง สวยๆเลย อืม อืม แบบสวยเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เรื่องแสงงามคัก บ่ได้เอากระตาเขามาเก็บกองไว้ก่อนเดี๋ยวสิค่อยๆถือออกไปมันมันตรงหมุด แพทเลยบ่เอากระตาเขามาพี่น้อง แต่ว่าก็จักว่าหยังหมุดแล้วก็น่าจะเอาเขามาเนาะบัดที่นี่ก็สิได้หอบออกไปได้บัด สวย มันหลาย เอาว่างไว้จุดใดดี ถือไปหาน้ำกันพุ่นละ มีแต่เห็ดกับเห็ดไปยังวะพุ่น เป็นแพร่เป็นแพร่อยู่หนุ่มเจ้าเบิ้ง สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจังๆ เรืองแสงไปเลยจ้า เรืองแสงไปเลยจ้า เห็ดงาม ดอกมันคือ เอาเก่านะ บักอย่างงามหนึ่งโอ้ย มีแต่งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย อีกโอ้ยสวยมาก งามแท้ เถาแล้วก็มี นี่อีกจ้ะ โอ้ยดอกหนึ่งเน่าตัวนี้ ดอกนี้ล่ะคะเน่าบ่โอ้ยไม่เน่าจ้ะไม่เน่า ซุ่มนั่นหน่อยๆสิเอาไว้ก่อนฮะ นั่นนะนี่ว่าสิเก็บไปเลยพี่น้อง เอา ตัดตัดมาเลยซะ จงนำเก็บนำ <laughs> เอาเบิด เบิ่งหมูเจ้าเบิ่ง แบบงาม แบบสุดๆเลยความงามนะนะ เก็บกันเลยจ้ะ พูนะเห็ดหนังไก่พูนะเป็น เว้ยหายกว่าดอกใหม่เนาะ โอ้โห สวยเลือกได้นะคะ พาเลือกเก็บเอาแต่ที่เพิ่นสวยๆที่เพิ่นใหญ่ บ่ได้ กล่องบ่คอนโทรลให้ตัวนี้ คอนโทรลให้ค่อยนะ โอ้ยลูกนะ งามเนาะ หนุ่มเอาเลย เก็บทีละดอกมันบ่ สะใจ อืม ทางนี้หลุดเฟรมอีกแล้วนะจ๊ะ หยุมมาให้ดูจ้ะ อวบมาก งามมาก เบิ่งเห็ดหนังไก่มา ใส่ได้บ่ ได้อยู่จ้ะ แต่ตัวนี้เถาบ่เอาเด้อ จ้ะ เถา เถาถิ่ม นี่อีกพี่น้องเอ้ย เห็ดหลายข่อยก็วิ่นข่อยก็งงแล้วล่ะพุ่นน่ะอีกแต่ว่าเราเฒ่าแล้วเด้อ เฒ่าแล้วจ้ะ พุ่นน่ะเป็นเต็มเต็มอยู่ แต่ว่าส่งสิเฒ่าเด้อสิพาไปเอาฟังพุ่นแล้วพุ่นกับขาวจูนพุ่นทั้งเห็ดดำทั้งเห็ดหนังไก่จ้ะหลายแห้งข่อยวิ่นแล้วข่อยงงแล้ว นี่จ้ะพี่น้องเห็ดดำโอ้ยแพทนึกว่าเห็ดหนังไก่เนี่ยมามันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อมันเป็นเห็ดตัวนั้นน่ะนะพี่น้องเห็นบ่มันเป็นเห็ดแดง เห็ดแดงที่เพิ่นเฒ่าแล้วแต่ว่าพุ่นน่ะเห็ดเห็ดดำสาบลาบอยู่เนี่ยนี่เต็มเลยจ้ะ ไปเก็บกับสิบห้าเมื่อแล้วล่ะ เก็บเห็ดดำตรงนี้ก็จะพากลับบ้านแล้วนะคะ พอแล้ว ได้หลายแล้ว สวยๆเลยตรงนี้ใหญ่ๆเลยนะ ดาวมาเดี๋ยวสิมาตัดขาอยู่นี่ เทื่อมันก็ไกลเกินเนาะ โอ้ยงามขนาดเลยแนมไปสาบลาบอยู่เนาะพี่น้องมาไล่ ไล่เอาไปเลยโอ้ย มันเป็นของหัวข่อยคักแท้ โอ้ยงาม เห็นบ่เห็ดแดงเราเราเน่าถิ่ม เห็นบ่สาบลาบอยู่ทางผุนพี่น้องแนมไปเฮ้ยสุดยอดเนาะ สุดยอดความงามแล้วจ้ะ เก็บไปเก็บมามีดผิดด้านแล้ว <laughs> วางมีดผิดสันด้านแล้วเด้อ งามมากงามมาก สวยเกินไป ว้ายอย่าอย่านะคะ อย่านะคะ กล่องขากล่องสิล่มพี่น้อง ดีนะแพทแนมเห็นก่อนว่าสั่นเอามือเจ้าตีลังกาอีกแล้ว ตีลังกาง่ายทวนเลย โอ้ย งามขนาดเลย สองสีพี่น้องเคยเห็นไหมเนี่ย อยู่ที่เดียวกันแต่เป็นสองสี โอ้ย อันนี้เน่า แพทดึงมาให้เบิ่ง บ่ได้ดึงมาว่าสิให้เบิ่งดอกสิดึงมาเก็บเอาคักๆนี่ล่ะ แล้วผันเน่า สองสีเนาะ อันนี้สีเหลือง ดอก ดอกก็เหลืองขาก็เหลืองตัวนี้ แล้วก็สิมีดำ ดำขาส้ม ดำขาเหลือง อันนี้ดำขาเหลือง แล้วก็ดำขาส้ม แล้วก็ส้มทั้งดอก แล้วก็เหลือง นี่ แล้วก็เหลือง เหลืองทั้งดอก <laughs> ส้มก็บ่ได้ส้มแห้งคักดอกพี่น้อง เอ้ย ทางสาบลาบใจเย็นๆเด้อ สิได้เบิ่งอยู่ดอก อุ้ย ท้องเพิ่นอืด ดังอืดตืดๆหายก็ตด อืมอืมเอาเอามันหยังคะนี่ คือเป็นทรงคือเราสิเน่าแท้เลือกเอา เลือกเอา ท้องขากันสั่น ซื้อใหม่ก็คือเก่า อันใหม่ได้นี่พี่น้อง สมูทหา แบบเก่ามันสั่งบ่ได้ สมูทสี่น่ะมันบ่มี โอ้ยพี่ อันนี้แบบสวยมากเลยจ้า <laughs> พี่น้องหมู่เจ้าเห็นหยังบ่ งามบ่ อืม เน่าก็มี เน่าถิ่มก็มีเด้อ ข้างๆกันน่ะเน่าถิ่ม ทางนี้บัดนี้โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เอ้ย นั่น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 หมู่เจ้า เอาอีกแล้ว <laughs> หมู่เจ้าได้ตีลังกาเบิ่งอีกแล้ว เป็นไดวินหัวบ่ล่ะ <laughs> ผืนมันบ่เสมอมันตั้งแล้วมันก็อันนี้พี่น้องเอ้ย เอาฟังนี่ไหมที่แพทว่างามๆนี่ไหมพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยนี่เห็นบ่เป็นแถวเป็นแนวเลยจ้า งามขนาดเลยเห็นบ่เอ้ยสุดยอดเลยเนาะเก็บเลยจ้ะนี่บาทสุดยอดเห็ดในกระตางามค่ะพี่น้องอ่อนๆงามๆเลยจ้ะเอาละคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็ดกะหลายให้ซ่อมมึงอาการก่อนถ้าบ่เมื่อยค่ะก็สิพาเก็บต่อถ้าเมื่อยก็ก็คือสิบ่ได้ต่อก็คือสิพาเมื่อละล่ะแต่ว่าหม่องที่เบิ่งไว้นะว่าได้กลับไปเอาอยู่ที่ว่ามีเห็ดหนังไก่หลายๆกับเห็ดดำหลายๆหม่องหันนะโอ้ยจะสิเอาแนวใดพี่น้องเอ้ยคือเมื่อยแท้เนาะอยากเก็บต่ออยู่เด้เดี๋ยวลองถือเห็ดออกไปก่อนถ้าถ้าบ่เมื่อยก็เดี๋ยวพักกินน้ำจะข้าว <laughs> ถ้าบ่เมื่อยก็สิพาไปต่อถ้าเมื่อยก็โอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวสิพามาเก็บใหม่เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนไปละจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM ละกะ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้า